เงินค่าเสี่ยงภัยโควิด รอบ 3 เดือนสุดท้ายของปีงบประมาณ 2564 จะเข้าบัญชีสมาชิกอสสอสมวันไหน สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพ ถ้าในช่องเพจก็ป้าปอเจ้าเรื่องอสมค่ะ ถ้าเป็นรายละเอียดก็เข้าไปดูใน Facebook นะคะป้าปอจะขึ้นกระดานไว้นะคะ สามารถไปตรวจสอบได้ค่ะสำหรับค่าเสี่ยงภัยโควิด 500 บาท ทุกคนที่ส่งผลงานก็จะได้รับค่าเสี่ยงภัยโควิดของ 3 เดือนสุดท้ายนะคะ ก็คือทำงานเดือนนี้เงินก็จะออกในเดือนหน้านะคะ อย่างเช่นเงินของเดือนกรกฎาคม 2564 ก็จะเข้าบัญชีสมาชิกในวันที่ 18 สิงหาคม 2564 ค่ะสำหรับค่าเสี่ยงภัยโควิด 500 บาทของเดือนสิงหาคมก็จะเข้าบัญชีสมาชิกในเดือนถัดไปนะคะ ก็คือจะเข้าวันที่ 17 กันยายน 2564 ค่ะ และสำหรับเงินค่าเสี่ยงภัยโควิด 500 บาทของเดือนกันยายน ก็จะเข้าบัญชีของสมาชิกในวันที่ 18 ตุลาคม 2564 ค่ะ จะเข้าบัญชีตามลำดับเลยนะคะ 18 สิงหา 17 กันยา แล้วก็ 17 ตุลาค่ะ ช่วงนี้อสม อสส ทุกท่านก็ทำงานหนักเลยนะคะ เพราะว่าผู้ติดเชื้อโควิดเพิ่มจำนวนมากทุกพื้นที่เลยนะคะอสส อสม ก็อย่าลืมระมัดระวังตัวด้วยนะคะ ไปดูแลประชาชนก็อย่าลืมป้องกันตัวเองนะคะ DMHTT ค่ะ เว้นระยะห่างล้างมือ ใส่หน้ากากตลอดเวลานะคะ ใส่ให้แนบๆนะคะ หนาไม่สู้แนบนะคะ ก็คือแนบจะป้องกันได้เยอะกว่าค่ะ ก็ขอให้อสส อสม ทุกท่านทำงานอย่างปลอดภัยนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้าปอดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนได้ดูนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ ถ้ามีข่าวสารป้าปอก็จะมาแจ้งให้ทราบเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ